Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม
ปิ้ง ย่าง BBQ ค่ะ
ใช่ค่ะ พี่เคทค่ะเกมนี้เนี่ย เราเล่นยังไงเหรอคะ
วีถ้าเราจะอยากรู้คำตอบใช่ไหมแล้วก็แกะก่อน
โอเค
เคก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อ๋อค่ะอุ้ย
โอ้ แต่พี่เคทขาเล่นแค่2คนเนี่ย ไม่สนุกเลยนะคะ
ใช่ค่ะเราต้องมีแขกรับเชิญ
ใช่ค่ะ
จากช่องอะไรคะ
ชิค Channel แล้วก็ Skyler TV ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ฝันชิคชิค Channel ค่ะ
ใช่ค่ะ Skyler TV ครับ
เรามาเริ่มเล่นกันเลยไหมคะบี
โอเคค่ะกติกามีอยู่ว่า
พี่ฝันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กติกาก็ง่ายๆนะคะ พี่ฝันก็ดูมาจากช่องอื่นเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็คือเราจะเอาอาหารที่ยังไม่สุกนะคะ วางไว้บนเตา แล้วทีนี้เราก็เปิดเตา พอเปิดเตาแล้วอาหารก็จะพลิกเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาแข่งกันหนีบนะคะ ใครหนีบได้มากที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเล่นกันเลย
โอเคไปเริ่มเลยค่ะ
1 2 3
ยัง รุนแรงมากเลยค่ะ
มือของไปแล้ว
โดนไหม้แล้วโดนไหม้แล้ว สุดยอด โอ้โหเล่นต่อเลยสองคนนี้
กระทะจะไปก่อน
เอ๊ะ
มันจะรสแบบ
เมื่อกี้กระเด็นตกพื้นไปแล้วค่ะอดกิน
โอเคเดี๋ยวเรา
มาสรุปคะแนนกันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอานี่นะคะ อาหารนะคะมา
ใส่ไม้
โอ้ยพี่เคทค่ะดูสิคะ
พอดีค่ะ เคพอดีเลย
ของหนูไม่พอดี
เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันเลยนะคะ พี่เคทค่ะได้เท่าไหร่คะ
ได้3 อันค่ะ
เบียน่าล่ะคะ
6 อันค่ะ
โอ้เยอะมากสกายเลอร์ล่ะคะ
3เหมือนพี่เคท
แล้วพี่ขวัญน่ะ ตอนนี้เราก็ได้ที่1กับที่4แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาที่2กับที่3กันค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นสกายเลอร์กับพี่เคทนะคะ มาแข่งกันค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะ1 2 3พลิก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 ไส้กรอกไส้กรอก โอ้ หนึ่งดอกตกดินไปแล้วค่ะ
โอ้ ไปไกล
พลิกพลิกพลิก เหลือเนื้อ4ชิ้น ลุ้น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  ใกล้เลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวมานับคะแนนกันเลยนะคะ สกายเลอร์ได้ไป 9 ค่ะ พี่เคได้ไป 5 ค่ะ สรุปว่าสกายเลอร์ได้ที่2 พี่เคได้ที่3นะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็ขอลาไป
กินบาร์บีคิวนะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แค่นี้ค่ะบ๊ายบาย
อร่อยเนอะอร่อยเนอะ อร่อยมากเลย โอ้โห
Brianna.